ต้าห์อู๋ออฟโรดเย้
เย้
โอ้ยดีมากอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยดีมากจริงๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยชอบมากเลยแล้วแบบ มันลงตัวไปหมดเนาะ
โอ้โห
มันมันดูละครเวทีเหมือนกันนะมันสมมติแบบ
อ่า
The Musical อะไรอย่างเงี้ย
เสียดาย
โอ้
ครับยังไง
เสียดาย
ที่
ไม่ได้ดูพวกผมเล่นละครเวทีกันวันนั้น
เออ
เฮ้ยเสียดายจริง
เสียดายจริง
เออ
ถ้าได้ไปดูแล้วก็
ครับ
เอ้ย
เฮ้ย ยังไง
ยังไงอะ
จะเปิดร้านอยู่แล้ว
เฮ้ยคุณ
พี่จักรยานมันปั่นยังไงอะครับ แต่ถ้าใครอยากดูสามารถดูย้อนหลังได้นะ ผมรักไม่รู้ภาษา
อ่า
อ่า
ส่วนละครเวทีไปดูได้ในวันสนั่นจอนะ
จริง เอ
เน่
แต่ว่าปีนี้จัดเต็มกว่าแน่นอน
อ เอ
แน่
แต่ยังไม่ถึงช่วงนั้น
อ
อันนี้เป็นแค่บทเพลงที่เราเอามามอบให้แฟน
อ่าโอเคแล้วน่ารักมากน่ารักมากโอ้เป็นโชว์ที่ดีมากชอบไหมที่สุดชอบมากชอบมากจริงนะคะอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เอาละ
เมื่อกี้พี่อู๋บอกว่าวันสนั่นจอใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ต้าอู๋อะหล่อสนั่นใจ
อยากเล่นอยากเล่นร้ายอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
เก่งมาก
โอ้โห เขาก็เตรียมมานะรถเนี่ยเออมันก็ไม่ธรรมดานะสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
ๆเฮ้ยเขาไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าเขาพิเศษฮะ
โอเค
ไม่ใช่แค่ผมพี่ต้าอู๋ที่พิเศษมีแค่ผมที่พิเศษร้านกับข้าวเนี่ยของพิเศษเต็มเลยครับเนี่ย พิเศษใส่จานพิเศษใส่กุ้ง
อ่าแล้วก็พิเศษ
ส่วนพี่อ่ะพิเศษใส่ใจ
รู้ไง นี่ไง รู้ต้องเล่น
รู้ทันกันใหญ่เลยนะ
ผมเก่งแง่เพราะว่าแบบพัฒนาขึ้นจากวันแรก ๆ เพราะว่าเนี่ยมีนอกจากพี่อู๋แล้วมีแฟนคลับทุกคนคอยสอน
พี่ พี่บอกให้หลายหลายคนแถวนี้เก่งกว่าอีก
ยังไงสิ
ยังไง
เขาจีบคนมาเยอะข้างหน้าเราอ่ะ
เฮ้ย ยังไงคนไหน
ไม่รู้เหมือนกันแถวๆเนี้ยแหละ
เฮ้ยที่เขาเป็นพิธีกรปะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่สิ lucky fan
อ๋อไม่ใช่เหรอพี่แฟนอ๋อโอเคโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ ใช
ขอโท่ษทีครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกับ lucky fan ของเราทั้ง 5 ท่านนะครับที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมสุด exclusive กับ KARMARTxDaouOffroad ในครั้งนี้กันนะครับอ่ะยังไงสิ
เฮ้ย exclusive
exclusive มาก exclusive มาก
สุดยอดสุดยอด
ใช่ครับ
บอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราขอเชิญ lucky fan ทั้ง 5 ท่านเลย มาเลยมาเลยชนะชนะมาแล้วมาแล้ว นี่คุณต้องคุณต้องสอนมุกเขาหน่อยนะในการแบบ มุกมุกเนี่ยเขาเรียกมุกมุกจีบอะมุกจีบอะไรเงี้ย
ระวังหลุมนะฮะ
ยังไงนะ
หลุมรักผมขุดไว้ตรงนั้นแล้ว
อ่า
โอ้ย คลาสสิกมาก
นะ ที่สุดบอกเลย
ใช้ได้ตลอด
รู้ รู้เลยเกิดยุคไหนเนี่ย
พี่
เอาผม
อะไรไม่ทันไม่ทันอะไรเหรอ
ผมผมก็เกิดทันไงพวกผมรู้มุกนี้
จ๋า
ผมก็เกิดยุคเดียวกับพวกคุณไง
อ่า
อ๋อไอ้มุกหลุมรักเนี่ยเหรอ
ใช่
ครับ
ก็มันก็คลาสสิกไงใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ไม่เป็นไร
คลาสสิกคลาสสิก
โอเคถือว่าดีนะครับมา
ครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดหนึ่ง
ครับยังไง
เนาะแต่ละคนแนะนำตัวฮะขอขอขอชื่อเล่นก็ได้ครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับมาจากไหนครับ
อ่า
พี่ต้องค่ะ
พี่ต้องนะครับมาจากไหนครับ
มาจากใจ
เออ
เสียดายนะฮะที่ต้องออกมาจากใจเราไม่ได้อยู่ในใจเขาแล้ว
ทำไมครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ โอเค
อ่ะคนต่อมา
คนคนต่อไปครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแบมค่ะ
ชื่อพี่แบมนะครับผมมาจากไหนครับ
อืม
มาจากใจพี่อู๋เหมือนกัน
เอ้ย
เออ
ยอมมาที่ไหนล่ะ เออ โอเค
อุ้ยแต่สงสัยคงมีอีกหลายคนที่มาจากใจพี่อู๋ว่าเขาใจกว้างมากเลย
อืม
อันนี้อันนี้ตัดพ้อหรืออะไรฮะ
โอเค
อ่ะท่านต่อไปครับ
ครับ
ชื่อปาค่ะ
ชื่อพี่ปลา
คุณปลา
นะครับ
มาจากไหนไหมมาจากไหนไหม
มาจากไหนครับ คิดไม่ทันเลย
มาจากทะเลค่ะ
มาจากทะเลครับ
ไม่ใช่ปลา
แค่ยืดเลย
เฮ้ยผมว่ามาจากแม่น้ำก็ได้
เออ เออ
เออ
โอเค
เฮ้ย แต่ว่าระวังมาไหว้ในใจเราได้นะครับ
ได้แน่
โอ้ย
ครับผมอ่ะคนต่อมาคนต่อมา
แน่
ครับ
ค่ะ ชื่อป่านค่ะ
ปาน
ชื่ออะไรนะครับ
สายป่าน
สายป่
สายปาน
อ๋อ
าน
มีคนเรียกบ่อย
อ๋อ
ทำไมยังไงสิ
สายปาน
ต้องต้องเรียกแบบนี้ได้ไหม
ครับ
ๆใช่ครับ
เอามามาจากที่ไหนนะครับ
มาจากที่ไหนยังไงบ้างฮะมามาจากแถวไหนก็ได้ อะไรฮะ มาจาก
เขาบอกมาจากที่บ้าน
อ๋อมาจากที่บ้าน
อ๋อ
โอเค
แล้ว แล้วทำไมตอนตัวเองไม่เล่นบ้างล่ะฮะทำไมต้องไปให้คนอื่นเล่นแทน
ยิงอ๋อเขาคิดไม่ทันเขาเลยแก้ตัว
ไม่ทัน โอเค
คุณปลาเออฝากให้
เอ อครับท่าน
คน
แก้ตัว
สุดท้ายนะครับผม
สุดท้าย
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อพี่แพรนะครับ มาจากต้นไม้หรือเปล่าล้อเล่นขอโทษครับ
คืออะไรอ่ะ
พี่แพร
ลูกแพรลูกแพรลูกแพรผลไม้ไง
ลูกแพรพี่ลูกแพร ผลไม้
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เออ ก็เลยแบบคิดว่ามาจากต้นไม้
พี่พี่พี่แพรมาจากไหนครับ
มาจากบ้าน
อ๋อ มาจากมาจากบ้าน
มาจากบ้านเนาะ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ ไม่มีอะไรละ
ครบ
จบละแค่นี้แหละ สั้นๆแค่นี้เลย จบอย่างนี้เลย เหมือนจะมีอะไร
กลับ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 มาที่ใจพี่
เออ
เออโอเค อ่ะผู้โชคดีทั้งห้าท่าน
ครับผม
ได้รู้ที่มาที่ไปว่ามาจากที่ไหนแล้ว
ได้เลย
อย่าบอกนะพี่วันนี้เราจะมีการแข่งขันกันอีกแล้ว
แน่นอนเฮ้ยแต่ว่าวันนี้เอาแข่งแข่งแข่งต้องบอกว่าแข่งเหมือนเดิมนะครับคืออย่างนี้แต่วันนี้กติกาก็คือเกมของเรานะฮะมีชื่อว่าฉันคืออะไรเอ่ย
แข่งเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนอื่นทุกคนขยับขึ้นมาด้านหน้าสองเก้าอ่าโอเคให้เห็นกันชัดๆนิดนึงกติกานะครับก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ให้ เป็นกระดาษสำหรับวาดรูป lucky fan 5คนคุณต้องช่วยกัน
ครับ
นะครับ คือเราจะมีเหมือนกับเป็นคำใบ้ปริศนานะครับ จากนั้นครับคนลำดับที่5เนี่ยต้องวาด โดยจะมีเวลาให้คนละ 3 วินาที
อืม
นะครับพอคุณเห็นคำใบ้ปุ๊บเราให้เวลาปุ๊บจับเวลา3วิคุณวาดเลยนะครับวาดเสร็จปั๊บส่งให้คนด้านหน้าของเรา คนต่อมาวาดต่อจากคนเดิมนึกออกไหมฮะวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆ คนละสามวินะครับมาถึงคนสุดท้ายนะครับ ศิลปินของเราจะต้องทายว่าคำคำนี้ หรือว่าภาพภาพนี้คือคำว่าอะไร
อ๋อ
เราจะเล่นกันอ่าทีละคนหมายถึงว่าตัวศิลปินทีละคนเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
หนึ่งศิลปินเนี่ยจะมีทั้งหมด 3คำใบ้นะครับ ใครตอบได้ถูกมากกว่ากันเป็นผู้ชนะ คนแพ้โดนทำโทษ
อ่าซึ่งระหว่างนี้เนี่ยไม่มีการแกล้งกันเกิดขึ้นแล้ว
อ่าเข้าใจไหม ไม่มี
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็แบบเป็นแบบ
พี่ยังไม่เคยคิดถึงเรื่องแกล้งเลยนะเนี่ย โอ้โห
ทุกทีอะเราอะ
เราคิดก่อนเลยอะ
ทุกทีอะถ้าอู๋ก็จะแล้วก็แกล้งเขา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องร้อนตัวด้วย
เออ
ยังไม่ได้พูดเลยว่าพี่อู๋เป็นคนแกล้งถูกไหมครับ
ครับ
เนี่ยร้อนตัวเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนครับดูสิครับเขาแกล้งผม
เออ โอ้หาคนฟ้องเลยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ
อยู่เป็น
ดูดิ
อยู่เป็นน่ะโอ้โหตายแล้วเขาหาผู้บริหารเลย ไม่ธรรมดาเรา
โอ้โหออนเก่งนี่หว่า
ที่สุดช่วยด้วยครับไหนอะนี่ผู้บริหารข้ามบาทอยู่นี่
อ๋ออยู่
อยู่นี่อยู่นี่โอเค มา
พี่ไม่หยุดพอเถอะ
เข้าใจกติกาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถามนักกีฬาผมเข้าใจกติกาไหมครับ เราต้องช่วยกันเนาะโอเคมีเวลาคนละสามวินาทีเข้าใจเนาะว่าต่อๆกันมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวคนสุดท้าย คุณจะเรียงตามนี้ได้ไหมเรียงตามนี้เลยเนาะโอเค ได้ ทีนี้เดี๋ยวคุณสองคนไปสุกว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ครับ ฮ่าไปฉุด
อ่า
ชนะมีสิทธิ์เลือก
โอเคบอกยิงชุบอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอไปจบอีกแล้วเหรอ
อย่าออกหัวใจ
อ่า
ได้
แล้วมาบอกว่าหัวใจชนะทุกสิ่ง
อ่า ความรัก
พี่ก็ไม่ได้ออกหัวใจมาตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วแล้ว
เออแหมจริงหรือเปล่าคุณออกคนแรกเลย แต่ผมดักทางคุณ
ครั้งที่แล้วพี่เล่นใกล้ชิดรักแท้แพ้ใกล้ชิด
อ่า อ่า
คุณเล่นอย่างนี้ คุณออกอย่างนี้
ตอนแรกคุณ
อ๋อจริงเหรอตอนแรกเอาหัวใจเหรอ
ใช่คุณออกแบบนี้ ความรักชนะทุกสิ่งไง
อ่ะ โอเคแล้วแต่ว่าอ้าวแต่ว่าแกก็ออกหัวใจมาไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็รู้ไงดักทางไงรู้ใจไง
อ๋ออ๋อโอเค
เออ รู้ใจเลยเอาหัวใจดักไว้ไง
ยังไง
ใครจะไปรู้กันไกรค้อนกระดาษ
ครับ มีไหม
นกหินน้ำรักแท้แพ้ใกล้ชิด
อ่า
เออ
มันแล้วแต่อยู่จะออก
โอเค อ่ะเดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะออกอะไร
เอามาหนึ่งยังยิงยาวพี่พูดยังไงฮะ
ครับมา อ่าได้เดี๋ยวพี่อาร์ตให้สัญญาณอ่ะยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบเฮ้ยอะไรอ่ะนี่ออกอะไรอ่ะ
ออกออฟโรดเพราะยังไงต้าอู่ก็ต้องแพ้ออฟโรดอยู่ดี
เอารถ
อะไร
เอารถเอารถ
ยังไง ออก
พี่ออกคาบาท
ยังไง
เพราะว่าขามาด
ชนะทุกอย่าง
อ่า ให้แฟนคลับเลือกดีกว่าใครชนะครับ
โอ้โห
จบ
โอเค
อ่าเอาเป็นว่าคนแพ้เริ่มก่อน
อ่
อ่าโอเค
อ่
าได้
เริ่
า
ได้ได้
มก่อน
คนแพ้เริ่มก่อนนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเอารถมาอยู่ฝั่งนี้
ได้เลยครับ
นะครับ อ่าถ้าอูอยู่ตรงนี้นะครับให้เลือกหน่อยก่อนต้าห์อู๋ครับ
หึ เก่งจริง ๆ
เรามีเรามีชุดชุดคำใบ้อุ้ยพร้อมเลยอ่ะสงสารเอ็นดู
โอ้
เอ็นดู
เป็นไอตาตัวเล็กเลย
เออ
โอ้ย
นี่
เออ
พอได้กำลังใจปุ๊บกลับมาตัวใหญ่เลยอ่าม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 าเนี่ย เนี่ยเข้าเหรอมาเลือกคำใบ้ก่อน
เลือกคำไว้ก่อน เอาจริงนะ
มีสองชุด
ลืมกติกาหมดแล้วครับ
หนึ่งหรือสองอ่าหนึ่งหรือสองหนึ่งหรือสอง
ผมเลือกเสียงแหบผมเลือกสองครับ
อ่าสองชุดนี้นะโอเคมา
ใช่
เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละคนเลยนะ
สู้ๆนะฮะ
พอคนแรกดูปุ๊บเนี่ย เริ่มว่าจับเวลาสามวิแล้วผมค่อยเปิดให้ดูโอเคไหม
มีเพลงประกอบไหมครับ
อะไรนะ
มีเพลงประกอบไหมฮะ
มีไหมเรามีเพลงประกอบไหม
ผมขอเพลงนี้ได้ป่ะซอยซอยลบผมลีลบผมลีไฟเตอร์
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเนี่ยลำบากทีม sound เราเลย
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่รู้ทำไม TikTok ผมไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยอะพี่
รอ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 
ใช่ ผมดูแบบโอ้โซนนั้นหมดเลยอะ
โอเค ได้
สวนติดใจ
มา สามคำนะนะฮะไปกันทีละคำก่อนนะครับพร้อมไหมฮะ
ครับ
ครับ
และสำหรับคำนี้ครับคำแรกนะฮะพร้อมไหมพร้อมแล้วสามนาทีมาครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับอ่า
ตึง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 
โอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ทันวาดหรือเปล่า
อ่าคุณรับต่อครับพร้อมนะเดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดูคำ
ทัน
หนึ่งสองสาม
ใบ้นะพร้อมแล้ว มาครับหนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเปิดปอก
ยังไม่
เดี๋ยวเปิดบอกปากกาก็หมดแล้วสามวิ
ปากการอไว้เลยนะ เปิดปอกปากการอไว้เลยนะโอ้นี่ยังเปิดไม่ได้เลยเปิดไปก่อนเปิดไว้ก่อนได้ไหมได้ไหมอ่ะเปิดให้นิดนึงอ่าโอเค
ได้
จริงๆ ไม่กินนับเลยก็ได้นะครับ
เปิด หา
พี่เต้าหูเขาเก่งมาต่อให้อยู่แล้ว
หาเหรอโอเค มาพร้อมนะพร้อมแล้วสามวิครับมาหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
ฮะ
โอเคหาละคุณครับมาพร้อมนะ คุณห้ามไปครับห้ามหันไปหาเขาห้ามห้ามห้ามเดี๋ยวผมจะให้ดูผมจะให้ดูพร้อมแล้วสามวินาทีครับหนึ่งสองสามครับหมดเวลาครับ โอเค
เก่งมากเก่งมาก
เอาละครับหาแล้วฮะพร้อมนะครับ
เออ
เธอเก่งที่สุด
พร้อมแล้วหนึ่ง
สู้ๆนะพี่
แล้ว
สองสามครับหนึ่ง
ช็อกช็อกช็อก
สอง สามครับหมดเวลาครับเอาละครับ
ช็อก ช็อกอันแรกคือช็อกที่เห็นคำใบ้ช็อกที่สองคือช็อกที่เห็นที่เพื่อนเขียนมา
จริง
เอาแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายนี่คือขำแล้ว
รับคนสุดท้าย
คนนี้คนสุดท้ายคือคนนี้
หลับตา
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยว
โอเคพร้อมนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปช็อกให้ดูแล้ว
พร้อมแล้ว สามนาทีมาครับหนึ่งสองสามครับหมดเวลาครับเอาละครับ หมดเวลา หมดเวลา
ยังไม่ทันหยุดเลย
หมดเวลา
ยังไม่ไอ้ไอ้
คุณเปิดคุณเปิดมาอ่ะให้ทุกคนดูอ่ะให้ให้ให้ทุกคนได้เห็นก่อนนี่เอาละคุณมีเวลาห้าวินาทีในการตอบพร้อมนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 นะ
ใบไหมเราใบได้ไหมเดี๋ยวใบเดี๋ยวใบเดี๋ยวใบ
เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
นี่กำลังจะบอกคำใบ้ของเราคือ
อ๋อ
เป็นหมวดของกีฬาครับ
นี่ต้าอู่
อ่
อ๋
นี่ตัว
า
L
อ
เป็นหมวดของกีฬา
ตัว L
ห้าวินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับหนึ่ง
บาสเกตบอลครับ
สองยังไม่ใช่ครับ
ฟุตบอล
สามครับสี่
ตีกอล์ฟ
และ ห้า
ไม่ไม่ต้องแล้วคุณนะก๊อปมาจากฝั่งนี้ ไวมาก
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ยินเขาเลย
อะไรจริงเหรอ
สาบานเถอะโรบิน
เฮ้ยหรือเราแค่ตอบแค่ครั้งเดียวก็พอ เออจริงครับก็ตอบครั้งเดียวก็พอแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเลย
จริง เอาเอารอบต่อไปตอบครั้งเดียวพอแต่ครั้ง
เออ
เออ เออ ไม่น่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอบต่อไปตอบครั้งเดียว
เดี๋ยวอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าเป็นตีกอล์ฟ
ง่ายมาก
ไหนฮะ
นี่ครับ ไม้กอล์ฟ
อ๋อ
นี่คือหลุม
นี่คือหลุมเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้คือคน
อ๋อ คนตี
ใช่
ครับ
อันนี้คือตามแนวเขา
อ๋อเป็นเหมือนสนามกอล์ฟ
ผู้คนอยู่ตามแนวเขาถือไม้กอล์ฟไปตีไม้กอล์ฟ
อืม อ่า
ไปตีลูกหรอก
ใช่ไหมครับ
ไปตีลูกกอล์ฟให้ลงหลุม
เออเมื่อกี้คุณบอกว่าง่ายมาก
ครับทหารถือปืน
แบกปืนไปโบกตึก
อืม ครับ มันไปตามนั้นได้ยังไงเนี่ยนะฮะอ่ะและตีกอล์ฟครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
โอเคหนึ่งคะแนน
บอกง่ายมากตอบผิดตั้งแต่คำแรก
หนึ่งคะแนน เดี๋ยวนะ ครั้งหน้าเราให้ตอบทีเดียว นะ
ฮะ
ตอบทีเดียว
คณะตอบทีเดียว
เลยเลยเลยหมายถึงว่าตอบแล้วห้ามเปลี่ยนคำตอบไง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนะคือต้องมั่นใจเลยนะห้าวินาทีตอบมาเลยทีเดียว
เข้าใจเปล่า เวลาตอบเลยห้ามเปลี่ยนใจ
อ่าห้ามเปลี่ยนอ่า
แหม คุณเปลี่ยนมาตั้งสามคำ
เลือกแล้ว เลือกแล้วห้ามเปลี่ยนโอเคมาถ้าโอ้ประจำที่ครับ
เปลี่ยนมาตั้งสามอัน
มาเดี๋ยวให้ห้ามดูห้ามดูคำที่สองมามามาประจำที่ประจำที่พร้อมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วสามวินาทีเริ่มครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
เฮ้ยผมไม่โกงผมไม่โกงอ่ะผมไม่ดูก็ได้อะ
มา อ่ะส่งต่อให้เพื่อนครับ
ไม่ต้องบังผมหรอก
พร้อมนะสามวินาทีนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับหนึ่งสองสามครับหมดเวลาครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
หมดเวลาครับ ผมว่าคุณสับสนแล้วล่ะ
เฮ้ เฮ้
พร้อมนะสามวินาทีเริ่มครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
เฮ้ย
เอาละครับเอาละฮะ
ดูมีความหวัง
อ่า
เพราะเขาได้ประสบการณ์จากรอบที่แล้วมาไงเขาจะรู้แล้วว่าเราต้องเล่นกันยังไง
อืม
ถูกไหมครับ
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว มาครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
ยากไหม
นี่
โอเค
ยากไหมยากไหม
นี่คือกลยุทธ์ของผมให้เขา learning by doing ก่อน
และคนสุดท้ายครับ ถ้าพร้อมแล้วสามนาทีเริ่มครับหนึ่ง
ส่วนกลยุทธ์ของพี่คือการยอมแพ้
สอง สามครับ หมดเวลาครับโอ้โหเขียนไม่ออก
เฮ้ย
เขียนไม่ออกเลย
เขียนไม่ออกครับ
เอาละพร้อมนะพร้อมแล้ว เปิดครับ นี่
กีตาร์ครับ
ขอบคุณครับ เล่นดนตรี
นี่อ่ะขอขอหมดก่อนแล้วเลยให้เขาบอกบอก
สีซอ อ๋อเขายังไม่ได้บอกหมดเลยอ๋อใบใบ
ใช้ใบไหมใช้ใบไหม
บอกบอกไปบอกบอก
ครับ
คือถ้าใบไปเนี่ย
ครับ
สับสนแน่นอนเพราะจริงๆแล้วมันคือโหมด
ครับ
สัตว์ครับ
อ๋อ รู้แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วห้าวินาทีหนึ่ง
หมูครับ
ปากกระเบน
สองสามสี่
โอ้ย
และห้าครับคำตอบคือ
อ่ามันมันคำตอบก็คือ
ปลากระเบนเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบก็คือไอ้นี่แมงกะพรุน
ปลาไม่ใช่ เอาอะไรสรุปอะไรปลากระเบน
เดี๋ยวนะ
อะไรคือปลากระเบน
อันนี้คือพี่อู๋ตอบใช่ไหมครับ
เขาตอบแล้วว่าปลากระเบน อะไรคือทำให้เจ้าอู๋คิดว่าคือปลากระเบนฮะ
อ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ผมว่าจริง ๆ แล้วอะผมรู้นะมันคืออะไร
ไม่คืออะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วผมเขาว่าจะแค่เขาว่าจะแค่คนแรกอ่ะ
อ๋อจะเค
แต่ว่าเป็นเครื่องดนตรี
โอ้โหลึก ลึก
ไม่ไม่
เป็นจระเข้แล้วเป็น
เลย
แต่มองมองไปมองมามันก็เหมือนกับกระโหลกจระเข้เหมือนกันนะฮะ
จระเข้ ครับต้องมาต้องมาแน่นอน
โอ้ โทษนะ อย่าอย่าฝืนเลยดีกว่า
จะเหมือน
เรา
จริง
คิดถึงไหม
คิดไม่ถึง
เราอะต้องบอกว่าคิดไม่ถึงใช่ไหม
อ๋อคิดถึง
ไม่ได้บอกเอ อ
เออ
โอเค
โอ้ย
อ่ะมาจากคนนี้ตอบผิดไม่ได้คะแนนนะฮะอ่ะปรบมือหน่อย
เย้
เราเลยอ่ะ เราเลยอ่ะ อยู่ดีมาเขียนขึ้นดนตรีเฉยเลย
ไม่เป็นไรพี่พี่
ไม่เป็นไรครับ
แต่ไม่เป็นไร
ไม่ผิด พวกพี่ไม่ผิดพี่อู๋
อืม
ไม่
คนเดียวเลยเมื่อกี้
อ่า
ไม่ไม่เป็นความผิดของผมเองครับ
เอ
นั่นแน่โอเค
อ
ผมผมขอรับไว้ทั้งใจครับ
มา
เออ
อืม สุดท้ายแล้วนะ และคำปริศนาของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วสามนาทีเริ่มครับหนึ่ง
ขามาดครับ
สองสามครับหมดเวลาครับ
โห
อ่าพร้อมนะสามนาทีนะ เริ่มครับหนึ่ง
จะทำได้ไหม
สอง
ทำได้หรือเปล่า
สามครับอ่าเฮ้ยอันนี้มาดี
จะทำได้ไหม
อันนี้มาดี
ทำได้หรือเปล่า
พร้อมนะฮะสามนาทีเริ่มครับหนึ่ง
หน้าพี่ดูสิ้นหวังมากเลยนะครับ
สอง สามครับ โอเคเอาละ
รู้สึกยังไงครับ
ออกรถอย่ารบกวนสมาธิครับ
อ๋อ
โอเคพร้อมนะสามนาที เริ่มครับหนึ่งสองสามครับ โอเค
เฮ้ยหน้าดูสับสน
มาถึง คนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วสามนาที เริ่มครับหนึ่งสองสามครับหมดเวลาครับ
อ่า
เอาละ
หน้าเขามั่นใจมาก
โอ้ยมั่นใจเลย มั่นใจเลย
เออ
หน้าเขาเขียนเสร็จแล้ว
นี่พร้อมนะมีเวลาห้าวินาทีนะในการตอบพร้อมแล้วเปิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 ให้เขาเห็นแป๊บนึงผมให้
เฮ้ยไปก่อนไปก่อน
ให้คนดูทางบ้านก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมไม่เห็นผมไม่เห็นให้คนดู
นี่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อย่าบอก
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ให้คนดูทางบ้านนะครับผมที่ดู
อ่ะได้ได้
ครับ
ทางผ่านออนไลน์นะครับผม
แล้วเป็นโหมดอะไร
ไม่ว่าจะ Facebook TikTok นะครับผม บอกเลยว่าเป็น
อย่าพูดชื่อแพลตฟอร์ม เดี๋ยวมันตัด
อ๋อ
โซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียพอ
อ๋อโซเชียลมีเดียละกันนะครับผมโซเชียลโซเชียลมีเดียทุก
ได้
ครับ
แพลตฟอร์มนะครับผมทายกันนะครับผมแล้วก็เล่นแฮชแท็ก
ครับ
KarMartxDaouOffroad
อ่า
เออ
ขายเก่งด้วย
ถ้ายังไม่ถึงแสนเราจะไม่เฉลยวันนี้
อ่า
ครับ
เออ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วห้ามเข้าใกล้มาดูห้ามมาดู
ครับ และสำหรับคำใบ้ดี อยู่ในหมวดของผายละมนครับ
ฮะ
ผลไม้
โอเค
เออ
ผลไม้ผลไม้
ผมอุตส่าห์ตั้งใจเล่นอ่า
ผลไม้ผลไม้พร้อมนะครับห้าวินาที
เก่งมาก
เปิดครับหนึ่งสองสาม
โอ้ง่ายมาก
สี่
สับปะรด
อ่าและคำตอบสับปะรดใช่ไหมคิดว่าสับปะรดไหมคิดว่าสับปะรดไหม
ไม่ใช่ มีคนบอกว่าไม่ใช่
คิดว่าอะไรสับปะรดคิดว่าใช่ไหมและคิดว่าเป็นอะไร
อ๋อ
และคำตอบสับปะรดนะครับ เป็นคำตอบที่
แก้วมังกร
ผิดนะครับคำตอบคือแก้วมังก
แก้วมังกร
ร โอ้ตอบผิด
โอ้โห
ทำไมอ่ะไม่คิดว่าสับปะรดอ่ะ
แม่ใช้ไปซื้อละมุด
นี่ โอเค ดังนั้นก็สำหรับทีมต้าโอนะครับ ได้ไปหนึ่งคำหนึ่งคะแนน
มันเหมือนสับปะรดภูแลเหมือนกันนะฮะ
เออคล้ายๆไอ้พี่ว่ายตรงหัวใช่
เหมือน
สับปะรดภูแล
ไหมมันคล้ายๆสับปะรด
ขอโทษครับ ขอโทษจริง
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับมาสลับมาที่ออฟโรดครับคราวนี้ตามคุณแกล้งเขาแล้วตามคุณแกล้งเขาแล้ว
เอาคุณเดี๋ยวเดี๋ยวใต้โต๊ะที่เราคุยกันไว้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจ่ายย้อนหลังนะโอเคปะเขาไม่รู้เขาไม่รู้
เออ โอเค อย่าลืมนะคนแพ้
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้เหรอ
คนแพ้โดนทำโทษนะฮะ
Step back bro
นี่ มา
เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนี้ไฟมันจะ
นี่แหละที่ชอบ ในที่ที่พี่มีแสง
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมครับ
เอาละ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาพร้อมแล้วสามนาทีเริ่มครับหนึ่ง
อย่าทำให้รัก
สองสามครับ เอาละครับ
นี่มาลองนี่มารัก
มา
แต่โตมานะ
พร้อมแล้วสามนาทีเริ่มครับหนึ่ง
ให้ครับ
สองสามครับหมดเวลาครับ
เฮ้ยหมดเวลาพี่ หมดเวลาเธอ
อ้าว
เธอ
พร้อมนะ
เธอชอบพูดเล่นกันอ่ะ
ก่อ ก่อกวนมาก
แต่ว่าฉันคิดจริงจังนะ
อ่าพร้อมแล้ว
ที่ที่เธอทีเล่นทีจริงอ่ะ
สามวิเริ่มครับ
โอ้โหก่อกวนสุดๆ
หนึ่ง
แต่เธอคงไม่พูดจริงๆใช่ไหม
สองสามหมดเวลาครับ
อ่ะผมนั่งฮะ
โอเค
เอาเลยตามสบายครับ
อ่า
เดี๋ยวผมนั่งดูครับ เดี๋ยวผมนั่งกับผู้บริหารเราดีกว่า
ครับ
อุ๊ยอย่างนี้เขาจะจ้างผู้บริหารด้วยกันมาทำงานด้วยกันได้ไงฮะคุณพี่
อ๋อ ขอโทษครับ
ใช่
โอเค อ่ะ ไปต่อนะสามวินาที มาครับหนึ่ง
ถ้ากอดได้เพียงหนึ่งครั้งเธอจะกอดใครครับ
สอง สามครับหมดเวลาครับ
อุ้ยสมาธิดีมาก
มาแล้ว และคนสุดท้าย นี่พร้อมนะ
แอบมอง
สามวินาทีเริ่มครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ
เธอทำดีที่สุดแล้ว
เอาละ
ทุกทุกคนจริงๆ
มา
ขอขอยืมหน่อยนะฮะ
ก่อกวนทุกคนจริง
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูก่อนยกเว้นอัพโหลดเหมือนเดิม
อ๋อโอเคนี่อ่าดูซิว่าคืออะไรใบให้เป็นโหมดกีฬาครับ
อ่า
หมวดกีฬาหมวดกีฬา
ๆอ๋อเอ้ยง่ายเลย
พร้อมไหมพร้อมไหมมาเลยครับมาเลย โอเคถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบห้าวินาที เปิดครับ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
ปิงปองครับ
ห้า
สองโอ้และปิงปองนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องเอาร้อนหนึ่งคะแนนครับ
โอ้โห
เก่งมาก
โอเค มาเน่อ่ะไปกันต่อกลับมาที่สองครับผม
เราไม่เราดึงเวลาสักห้าอะไรอย่างเงี้ย
มาเลย
คุณน่ะก่อกวนมาปุ๊บคุณเริ่มเลย
มาคำที่สองฮะ
เออ
อย่ามองเห็นเฉลยไม่เอา
โอ้ยังไม่เห็นอะไรเลยเลย เอาไม่เป็นไรนั่งคุยกับพี่บุตรก็ได้
อ่าพร้อมแล้วสามวินาที มาครับหนึ่งสองสามครับหมดเวลา
จริง อ๋อของผมพี่นับหนึ่งสองสามไง
นับนับ
เมื่อกี้พี่หนึ่งสองอ่า
ไม่เหมือนกัน โอ้โหหนึ่งพร้อมนะ
สอง
เริ่มครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง สองสามครับ โอเคหมดเวลาครับหุยอันนี้อันนี้น่าจะง่ายพร้อมนะ พร้อมแล้ว เริ่มครับหนึ่ง
พี่ผมแพ้ก็ได้นะ
สอง สามหมดเวลาครับ พร้อมไหมพร้อมนะครับ อ่าเปิดฝาเราเลยฮะพร้อมแล้ว
โอ้โห อันนี้ง่าย
มาครับหนึ่ง
จริงหรือเปล่า
จริง
สองสามครับ
อันนี้ง่ายถ้าตอบไม่ได้ก็คือที่ผ่านมาที่ทำมาก็คือจบ
พร้อมนะ
จริง
มาครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับ โอเค
เดี๋ยวเราเฉลยเลย
อยู่ในหมวดผลไม้ครับ
คุณมีเวลาห้าวิในการตอบ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเปิดครับหนึ่ง
ทุเรียนครับ
สองสามโอ้โหและทุเรียนเป็นคำตอบและทุเรียนครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เออ
อ่า
โอเค เพราะฉะนั้น
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เกมจบเลยนะฮะ
ไม่แต่อยากผมอยากทดสอบไอคิวอีกสักข้อเอาเวลาอ๋อโอเคไม่ทันแล้ว
แพ้แล้ว
แต่ว่าเวลาไม่ทันแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นครับออฟโรดทีมออฟโรดชนะไป
เอ้ยโอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นไรนะ
อ่ะ ทำโทษทำโทษ
ไม่เป็นไรพี่พี่มาเพื่อแพ้หนูอยู่แล้ว
อ่าทำโทษทำโทษเลยให้
ไม่
ตรงกลางให้เขาทำอะไรดีให้ทำอะไรดี
ต้องบอกว่าในชีวิตไม่เคยยอมแพ้ใครแล้วก็เรื่องอะไรยกเว้นอัพโหลด
อ่า
ขนาดไม่เคยยอมแพ้เมื่อกี้อ่ะคุณเนี่ยทำทุกวิถีทางเลยนะ
มาอ่ะเดี๋ยวให้ทำโทษ
อ่าอ่าอ่า
อ่ายังไง
เอาโรถใช้ก็ทำอะไรดี
ให้เขาทำอะไรดี
อ่ะอำนาจอยู่ในมือเราละ
อำนาจอยู่ในมือผมแล้ว
อะไรก็ได้สั้นๆ นะครับหนึ่งอย่าง
อะไรก็ได้สั้นๆหนึ่งอย่าง
เออ จะเต้นหรือจะให้เขาทำท่าน่ารักน่ารักหรือจะอะไรก็ได้ฮะเออที่คุณอยากเห็นมา
อุ้ย ผมอยากให้เขาทำแบบทำท่าอะไรก็ได้ที่แบบน่ารักที่สุด
อ่า
เออที่คิดว่าน่ารักที่สุด
นะแล้วก็ค้างไว้แล้วก็หมุนให้รอบเลยร้อยแปดสิบองศา
ใช่แล้วก็ให้ร้อยแปดสิบองศา
ให้ทุกคนได้เห็น โอเคไหม
ต่อหน้ากล้องด้วย
ครับ โอเคมา โอเคไหมรอนะเดี๋ยวพี่อาร์ตถือไม้ให้นะ
แล้วก็ต่อหน้าลัคกี้แฟนด้วยนะ
อ่าโอเค
โอเค
งั้นหมุนให้รอบเลย
หมุนให้รอบเลย
อ่าพี่อาร์ตถือไม้ให้ ขอท่าน่ารักน่ารักนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาครับ มาครับ เร็ว เร็ว ไหนฮะ ไหนฮะหนึ่งสองสามอ่าหมุนนะฮะหมุนเลยหมุนเลย เออหมุนเลยหมุนเลยเดี๋ยวหมุนให้ทุกคนเห็น
เอาเอา
ค้างไว้ไงค้างไว้เอาค้างไว้
ไอ้ขาวไว้แล้วเอาเขินเขินเขินเออ
เอาค้างไว้เร็ว อ่าทางขวาด้วยทางขวาด้วยทางขวาให้เขาเห็นด้วยอ่าอ่าอ่าโอเค lucky fan ด้วย lucky fan ด้วยให้ lucky fan ดูด้วย lucky fan ดูด้วยเร็ว
เออ
อ่าโอเคนะอ่ะปรบมือกับต้าห์อู๋ด้วยนะครับ
เออ เอ๊ แต่ว่า
นั่งกันไป
คือผมก็บอกอย่างนี้นะ ผมเนี่ย คือพูด
ยังไงสิ
เวลาเจอผมผมขออย่างหนึ่งได้ไหมเวลาไปเดินข้างนอกอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ผมเท่มากเลย
เออเออเออ
อ่า
skinhead เดินเดินอยู่
อืม
เจอพี่อยู่พี่อยู่มาเล่นหน่อย บางทีเราจังหวะเราอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเพื่อนเราไม่เคยเห็นเราในบทนี้เลยด้วยซ้ำเราก็อะไรนะ
น่ารัก
น่ารักออกเนาะนานๆได้เห็นแบบมุมนี้ทีหนึ่งเนาะเออโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามีของรางวัลมอบให้กับ lucky fan ทั้งห้าท่านนะครับจาก
ขอบคุณนะครั
KAMART ด้วยขอสำรวจมือด้วยนะครับ
บ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคืนข้างล่างไงฮะอ๋อ
ไม่ใช่ให้เขาเลย
ให้เขาเลยเหรอ
เออให้เขาเลยนะครับ ก็เดี๋ยว lucky fan เชิญนะครับ ถ่ายภาพเป็น group photo กับน้องต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมโดยทีมช่างภาพของเรานะครับ โอเค โอ้โหวันนี้สนุกมากเลย ทุกคนอย่าลืมฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะกับ KAMART X ต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมฝากกันด้วยนะครับ นี่ เย้ เย้ โอเคเอาปรบมือให้กับ lucky fan ทั้งห้าท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอเชิญต้าห์อู๋ออฟโรดเก็บภาพกับพวกเราทุกคนด้วย.